สวัสดีค่ะ ความสุขเกิดขึ้นได้รอบตัวเรานะคะ และคงจะดีไม่น้อยหากเราสามารถแบ่งปันความสุขให้กับสังคมได้ด้วยมือของเราเองค่ะ เช่นเดียวกับกิจกรรมออนไลน์ หนึ่งในกิจกรรมของโครงการแยกแลกยิ้ม ที่ได้รณรงค์ให้มีการคัดแยกขยะ เพื่อเปลี่ยนคะแนนเป็นทุนสนับสนุนช่วยเหลือสังคมใน สี่ ด้าน ได้แก่ด้านกีฬา ด้วยการปรับปรุงสนามกีฬาและบริจาคอุปกรณ์กีฬา ด้านการศึกษา ด้วยการปรับปรุงอาคารเรียน ด้านสาธารณประโยชน์ ด้วยการสร้างหลังคาศาลาประชาคม ปรับปรุงลานกิจกรรม และด้านสาธารณสุข ด้วยการปรับปรุงสถานที่และบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ให้โรงพยาบาล โดยคัดเลือกผู้เข้าร่วมกิจกรรมให้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมดังกล่าวด้วย แม้ว่ากิจกรรมออนไลน์จะเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ แต่ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนไทยหันมาใส่ใจกับการแยกขยะมากขึ้น พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ